ไหนมีใครเป็นแบบนี้บ้างนอนไม่หลับทำงานหนักพักผ่อนน้อย เครียดคิดมากเป็นไมเกรนบ่อย เข้าสู่วัยทอง สุขภาพเสื่อม ร่างกายก็เริ่มโทรมป่วยง่าย หยุดฟังคลิปนี้ก่อนค่ะ ด้านะคะเชื่อว่าหลาย ๆ คนใช้เวลาส่วนใหญ่เนี่ยไปกับการทำงาน ก็ออกจากบ้านตั้งแต่เช้าตรู่กลับเข้าบ้านอีกทีก็ดึกดื่นทำซ้ำ ๆ แบบนี้ไปเรื่อย ๆ ทุก ๆ วันทำให้สุขภาพร่างกายเนี่ยเสื่อมโทรมเพราะว่าไม่มีเวลาที่จะดูแลสุขภาพตัวเอง วันนี้ค่ะ ด้าจะมาบอกวิธีง่าย ๆ สามารถทำตามกันได้เลยนะคะ รับรองว่าสุขภาพดีขึ้นแน่นอน นี่เลยค่ะ เอ ดับเบิลยู แอล Royal Jelly ของ Auswell Life เป็นนมผึ้งจากธรรมชาติ เกรดดีพรีเมียมมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ผลิตแล้วก็นำเข้ามาจากออสเตรเลียนะคะ โดสสูงสุดในท้องตลาดมากถึง สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม คือทานแล้วเห็นผลจริงไม่ถึง สิบ วัน ก็เห็นผลชัดเจนแล้วคือทานได้ทุกวัน เขาไม่ได้ทำให้อ้วนนะคะ เพราะว่าเขาไม่ผสมน้ำมันด้วยค่ะ ปลอดภัยไม่เป็นอันตราย ไม่ตกค้างในร่างกาย ช่วยในเรื่องของการดูแลทั้งสุขภาพแล้วก็ผิวพรรณด้วย เรียกได้ว่าสวยสุขภาพดีจากภายในออกมาสู่ภายนอกเลยค่ะ แล้วก็นมผึ้งของ Auswell Life เนี่ยนะคะ เขาช่วยเรื่องของสุขภาพได้ดี ลดความเครียด ปวดหัวไมเกรน ช่วยปรับสมดุลของฮอร์โมนด้วย โดยเฉพาะคนที่อยู่ในอาการช่วงวัยทองแบบนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ ใครที่มีปัญหาพวกนอนไม่หลับ หลับยาก ตื่นนอนมาไม่สดใส เพลียๆระหว่างวัน ร่างกายโทรมๆด้าบอกเลยว่าน้ำนมผึ้งตัวนี้ของ Auswell Life เป็นตัวช่วยได้เลย อย่างด้าเองทำงานหนักพักผ่อนน้อยก็เกิดอาการล้า ความเครียดสะสมจากการทำงาน มันก็ส่งผลทำให้หลับยาก ด้าจะรีบ boost ตัวเองด้วยนมผึ้งตัวนี้สองเม็ดก่อนนอน ก็จะทำให้เราเนี่ยหลับดีขึ้น หลับได้ลึกขึ้น เราจะรู้สึกมันสดชื่น ร่างกายมันรู้สึกกระปรี้กระเปร่าอารมณ์ดีไม่หงุดหงิด แล้วก็ทำให้เรามีแรงทำงานอย่างต่อเนื่องทั้งวันได้เลยนะคะ มันจะรู้สึกว่าร่างกายเราได้รับการ boost อย่างนมผึ้งของ Auswell Life ตัวนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดยาอายุวัฒนะเลยนะคะ ได้ครบจบเลยทั้งสุขภาพแล้วก็งานผิว และที่สำคัญด้ากล้าการันตีเลยนะคะว่าคุณภาพเนี่ยเหนือราคา เพราะว่าเป็นนมผึ้งที่เกรดเทียบเท่ากับยาเลยค่ะ เขามีทั้งอย.ไทย แล้วก็อย.ของออสเตรเลียด้วย และก็มีฮาลาลด้วยนะคะ คือพี่น้องมุสลิมเนี่ยทานได้ โรงงานที่ผลิตเขาเป็นโรงงานที่ผลิตยาอันดับหนึ่งของออสเตรเลียเลยนะคะ แล้วก็มีใบรับประกันสินค้าทุกล็อตของการผลิตด้วย เขามี ที จี เอ นะคะเขาเรียกว่าเป็นทะเบียนยาค่ะ ที่มีเอกสารรับรองครบ เพราะฉะนั้นค่ะ เอ ดับเบิลยู แอล Royal Jelly ของ Auswell Life เนี่ยมีทั้งหมด สาม ขนาดนี่ขนาดแรกตัวนี้เป็นกระปุกใหญ่นะคะ ตัวนี้ค่ะกระปุก สามร้อยหกสิบห้า แคปซูลทานได้ทั้งปี ตัวนี้ค่ะ กระปุกละ สามพันห้าสิบ บาท ตอนนี้นะคะเขามีโปรซื้อ หนึ่ง แถมขนาด สามสิบ แคปซูลให้อีก หนึ่ง กระปุกจ่ายแค่ สองพัน สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ส่วนใครที่อยากได้กระปุกเล็กๆ ขนาด สามสิบ แคปซูลนะคะ หนึ่ง กระปุกราคา หกร้อยเก้าสิบ บาท ตอนนี้เนี่ยเขามีโปรซื้อ สอง แถม สอง ในราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วยังมีอีกหนึ่งขนาดด้วยกันนะคะ นี่เลย เป็นกระปุก หกสิบ แคปซูลนะคะ กระปุกละ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ แล้ววันนี้มีโปรเหมือนกันค่ะ ซื้อ สอง แถม สอง ในราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ นมผึ้งของ Auswelllife คุ้มค่า คุ้มราคาแน่นอน เอาง่ายๆ ตกเฉลี่ยก็เพียงแค่วันละ หก บาทเท่านั้นทุกคน เหมาะกับคนที่ไม่มีเวลาดูแลตัวเองค่ะ ทำงานหนัก พักผ่อนน้อย วันละ หนึ่ง เม็ดก่อนนอนเท่านั้นนะคะ แต่ว่าใครที่ต้องการจะ boost ร่างกายเพิ่มเติมทาน สอง เม็ดก่อนนอน วันรุ่งขึ้นคุณจะรู้สึกสดชื่น ได้รับรองว่าจะมีร่างกายที่แข็งแรง แล้วก็สุขภาพที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะกับ เอ ดับเบิลยู แอล Royal Jelly ของ Auswell Life ค่ะ